โดนเขาโดนเขาโอ้โหพันกันวะเอาไม่พันไม่พันไอ้เฮียจะพันให้ได้ โดนครับโดน เข้ากอไผ่ไง ไอ้เฮียพันกันแล้ว เก็บทีสองลูกเลย <laughs> เฮ้ยตัวสวยเว้ยตัวนี้ตัวสวยเว้ย เออ วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง ไอ้ สวยนะสวย